มันจะเวอร์ไปเอาปิกอัพเถอะปิกอัพ
ฮะ
เอาปิกอัพสอง
ใส่อะไรตา
ใส่ตะตางอ่ะหาภาคปลายภูมิไม่ดีมันจะปิวเลย
โอ้มันเข้าไหมล่ะงวดเนี้ยงวดนี้เข้าไหมนี่
<laughs> แน่นอน พอมานับหนึ่งไงก็บอกมานับหนึ่ง
กี่งวดติดตา
จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยตีงวดใช่ไหมมันจะออกเรียงกัน
สี่งวดเลย ปาด
มันจะออกเรียงกันเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัส
สี่งวดเลยตา
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับและทางเพจ Facebook นะครับ แนวทางโชคลาภนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ กับคุณตาช่างซ่อมนะครับ สำหรับแนวทางในงวดวันที่1กันยายน 2568 นะครับ คุณตาเพิ่นจะฟันธงให้เลขตัวใดนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อตัวเลขของคุณตานะครับ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณโอปอพารวย พร้อมทีมงานนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆมาแบ่งปันตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
โค้งสุดท้ายนะตาเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับตา
สวัสดีครับ
เป็นยังไง
เดี๋ยวไปเจองวดหน้าเดี๋ยว
โค้งสุดท้ายวันนี้
บ่อยหมดแล้วไม่มีแล้วหมดพุงแล้ว
โอ้หมดพุงแล้ว
<laughs> หมดพุงแล้ว
ถูกไหมล่ะตางวดนี้เป็นยังไงความรู้สึก
งวดนี้ก็นับหนึ่งไหมก็บอกอยู่ไง
นับหนึ่งแบบไหน
ตาบอกว่า3 งวดจะติดกันได้ไหมแต่เที่ยวนี้4
ครับ
งวดไปยายสาม
เจ้าสี่งวดติดเลย
ก็วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนาะ
โอ้ ของแท้เลยใช่ไหมตา
จันทร์อังคารพุธพฤหัส4 งวดเลย
ครับ
เอาไปดูดิไปไล่ดูดิ
แยกบนแยกล่างให้พร้อมงวดนี้
เรียบร้อยเลย
แสดงว่ามีความมั่นใจมากนะตาเนาะ
มั่นใจ
เออ
ถ้าตาให้เยอะๆไม่ค่อยมั่นใจเห็นไหมสังเกต
อ๋อเหมือนงวดที่แล้วนะให้เยอะมากเลย
ไหม โอ้ ไม่มั่นใจอ่ะนะแต่ว่าเข้า
อ๋อ ครับเข้า
แต่ไม่เข้าแบบทุรนทุรายอ่ะ
เออมันเข้าแบบเยอะๆอะตาเออบางคนเขาก็ไม่เห็นไง
<laughs> เข้าแบบทุรนทุราย
ใช่
มันเพี้ยนก็บอกมันเพี้ยน
เขาจะมาจับจุดวันสุดท้ายที่ว่าชุดเน้น ใช่ไหมไอ้จูนจูนเนี่ยจูนจูนเนี่ย <laughs> เจ็ดเจ็ดจูนจูนเนี่ย
เดี๋ยวชุดเน้น ไอ้เจ็ดไอ้ชุดเน้นก็เข้านะ6 6 6 6 3 9 9 3ไม่แม่น่ะก็เข้า
คือเราไม่ได้ตัดให้เขาเนาะ
แม่ตาเด็กเขาช่างเขาเถอะ
วันนี้ตัดเลยเนาะตาเนาะ
วันนี้ตัดให้เรียบร้อยนับหนึ่ง
ตัดให้เรียบร้อยเลยนับหนึ่ง
FC ดิเดี๋ยวพูดหน่อยพูดได้ไหม
ครับผม ได้ตา
FC จันฮิยาวกับระยองฮิจันเด้อ
ครับ
เอาเต็มที่ไปเลยเนี่ยนับหนึ่ง
แจกเบอร์ไหมล่ะตา
ไม่แจกไม่แจก
<laughs>
ถ้าถูกแล้วโทรมาหา FC ว่า
เดี๋ยวค่อยมาขอผมหลังไมค์เนาะ
เดี๋ยวก็ว่ากัน
เดี๋ยวค่อยมาขอผมหลังไมค์นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมันยังไงล่ะมันมาแล้วมันเรื่อยเปื่อยมันเละเทะไม่รู้ว่าโทรหาอะไรนึกไม่ได้โทรเรื่องงานเรื่องการแล้วโทรเละเทะไปหมด
เออไม่ ครับผม
ก็เลยไม่เอา
ก็คือว่าวันนี้จะมาตามโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสสี่งวดได้
สี่งวดใช่ไหม
เพราะมันออกเรียงไง
อ๋อสูตรเราถ้าเกิดมันเข้านี่ก็คือจะสี่งวดเรียงเลยนะตา ใช่ไหม
งวดอันก่อน
ครับ
มันจันทร์อังคารพุธ
ครับ
แล้วก็มาวันศุกร์มันข้ามเนี่ยมันเพี้ยนพอมันเริ่มข้ามวันมันเริ่มเพี้ยนเนี่ยไหมเนี่ย
เออ
ตอนนี้มารับหนึ่งใหม่เนี่ยจันทร์ใหม่ละ
อืม ครับ
จันทร์อังคารพุธมันมีพฤหัสเพิ่มอีกวันนึง
อืม
แล้ว03นี่ตาเน้นไหมรอบนี้
ตัดด้วย
เน้นไปด้วย
ครับ
ตาว่ามันจะออกตัวนี้เหรอคะเมื่อกี้
นะ 100% 1000% 10,000% ล้านเปอร์เซ็นต์
หกหก
อ้าม
60ได้ป่ะครับทำไม09มีสองอัน
เดี๋ยวมีสองอันนะ
อ่า
นะ
60
ไอ้สองตัวนะมัน
ตัวหนึ่ง
มั่นใจเลยนะ
อืม
5559มั่นใจที่วงไว้นะ
55กับ59อันนี้คือมั่นใจ
มั่นใจเลย
มั่นใจคือมั่นใจส่วนตัวนะตาเนาะตามสูตร
ตามสูตรแล้วมันลงทำอย่างนั้นก็ลงตรงนั้น
โอ
มันไม่ไปที่อื่นพูดอย่างนี้ดีกว่า
้
คือตามสูตร
ครับ
เราไม่ได้ไปลูบไปคำเนาะไม่ได้ไปโรยแป้งเนาะ
เออ เออเป็นไงฝันไหมงวดนี้
โอ้ยไอเรื่องฝันมันก็ธรรมดาแล้ว
มี เลิกงามยามดี
ไม่ใช่ที่ฝันช้างนะสงสัยนี่ ไม่มีงา
อ่ะ
ตรงนั้นมันมีงาไปดูแล้วไม่ใช่มันคนละตัว
คนละตัว ช้างไม่มีงา
ช้างพังนั่นละ
ครับ
ในฝันนะ จะไม่ 90บ่ละตา
อืม
ก็นั่นแหละมีไหมล่ะ
มีสิ
มี
ก็เน้นไว้ดิ
59 เน้นในวงกลมมาเนาะ
มันมี29หรือเปล่าตาเขียนหรือเปล่าวะ
สองตัวนี้จับเล่นเอาเนาะตาเนาะ
29 29ไม่มีตา
29ว่าตาจะเขียนไม่ได้เขียนโอ้มันเยอะเหลือเกิน2ตัวนะ
โอ้ ก็ให้เขาพิจารณาเอา
ก็เขียนเอา
29ด้วยใช่ไหมตา
29ก็
ครับ
29ลืมเขียนแต่ยาไม่อยากเขียนเยอะเดี๋ยวก็หาว่าให้เยอะว่ะ
อืม ก็ดูในวงกลมนะตาเนาะจะมีตัวเน้นให้อยู่
ดูตัวเน้นให้เอา
ครับ มันตามสูตรนะครับสูตรมันก็เป็นเยอะเป็นธรรมดานะตาเนาะ
ตัวไหนที่ตามั่นใจที่สุดคะ
ไอ มั่นใจเลยนะ
ครับ
ค่ะ
903มั่นใจ
90
หางเดียว
มาก
โอ้
ๆ รู้สึกว่ามั่นมากเลยเนี่ยมาทำ รู้สึกมั่นใจมากๆแล้วไอ้282นี่มันก็ออกวันจันทร์เหมือนกัน
มั่นใจมากๆเลยอะตา ครับ
ไอ้903มันเสาร์ออกวันจันทร์เนาะ
อืม
งวดที่แล้วมันออกวันเสาร์อ่ะ
ครับ
แล้วมันออกวันจันทร์เนี่ย เลยมั่นใจ
ตัวไหนที่เป๊ะที่ว่าจะออกนะคะ
อืม
พิงมั่นใจนะ
ค่ะ
เอาให้เต็มร้อยก็903เนี่ยแหละ
อื
เต็มร้อยเลยเหรอตา
ม
ไอตัวรอง282
เตรียมกระสอบไหม
โอ้ยเอารถปิกอัพไปใส่
โอ
ฮะ
้
เงิน
โอ้
เอาอะไรนะ
เอาอะไรไปใส่นะตา
รถปิกอัพ
โอ้โหเต็มรถเลยเหรอตา
โอ
ต่อ้ข้อขึ้นอีกต่างหาก
<laughs> โอ้
ไปใส่เงินป๊า
ตัวไหนล่ะตัวไหนล่ะจะเอาไปใส่เงินเนี่ยตัวไหนตา
ดโธ่
903มาละ
903
ไม่มีมีใครออกไหมล่ะ มีไหม
ยังไม่มีน้อยมีน้อย
ก็มี ค่ะเยอะอยู่03
ไม่สามตัวนะ903
ไม่ มีจะมี 90
ยังไม่มีใครออก
แต่03เยอะอยู่
03 นี่เยอะ
ทำไมรู้ไหม
ครับ
ค่ะ
สูตรอ่ะมันทำยังไงไปออกจากวันเสาร์ออกวันจันทร์นี่ไหม
ครับ
มันก็ตัวเนี้ย
สัญจรเนี่ยตางวันนี้น่ะกลัวไหมสัญจรน่ะ
ไม่กลัว
ฮะ
มันจะพลิกสูตรเลยไม่ได้หรอกมันเข้าสูตรเป๊ะเป๊ะ
โอ้เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะๆเลย
ไม่เดะแล้ว
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ โอ
แล้วก็อะไรวะ
้
สาวกำแพง สาวกระทุ่มแบนอะไรจริงๆยังสดอยู่อ่ะ
สัญจรสัญจรบ่ย่านเนาะตาเนาะสัญจรบ่
ค่ะ
ไม่กลัวให้อะไรก็ไม่กลัว
ย่านเนาะ โอ้ ทำมั่นใจสู่เจ้าของครับ
สาวกระทุ่มแบน สาวกำแพงเดียว
เอาแคปไว้ครับผม
สาวนครสวรรค์
แสดงว่าเขาโทรมาขอตาเยอะนะ
เยอะมาก่อนเนี่ยเยอะ
เมื่อก่อนนี้แจกอีกไหมล่ะตา
อืม
ไม่แจกไม่แจกไม่ได้ละเละเทะ
อืม
เอาคือว่าใครนึกว่า วันนี้จะให้ตาให้เอาตาให้ตังกินขนม มาขอเอ็นมินนี่แหละ
ขอเบอร์ขอเบอร์มาจากมาขอเบอร์กับผมเลย
ค่ะโทรมาหาเบิกทรัพย์เลยเนาะอืม
ตาไม่แจก
อืม
ตารับไม่ไหวตา
อ่า
โอ้ย
ครับ
ป่วยด้วยเนาะ
มันไม่มีเวลาทำงานมันไม่มีเวลาทำงาน
เออร่างกายตาทรุดเลยรับไม่
ครับผม
โอ
ไหวถ้้าถามเลขให้ดูในช่องเนาะ
ยเนาะ
ใช่
ดูในช่องเอา
ครับ ก็
ช่องของตาสิทธิ์เลยเนี่ยสองช่องเนี่ย
อืม
แล้วทีนี้ของปลอมมันก็เยอะตา
ใช่
คือช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บไม่ดึงเข้ากลุ่มนะครับไม่มีนะครับไม่มีเนาะ
ไม่ได้เสียเงินเข้ากลุ่ม
แมว
ไม่มีเสียเงินนะครับผม
นะคะให้ระวังนะคะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีนะฮะ ให้โทรมาหาก่อน นอตาให้โทรมาหาก่อนว่า
โทรมาหา
มันช่องจริงไหมยังไงดีกว่า
อยากได้เบอร์อยากได้เบอร์อยากได้
ครับ อืม
ก็บอกว่าโทรหาก็บอกไอ้เอดมินเนี่ยแหละเอดมินจะบอกเขาเองอ่ะ
ครับ ยังไงวันนี้ก็ถือใช่ไหมตา
ก็นับหนึ่งไง
นับหนึ่งใหม่
นับหนึ่ง
รู้สึกว่าไปซื้อได้หลานก็ไปซื้อได้เนี่ย
ตัวไหนล่ะตา
นี่แหละ903เนี่ยไปเน้นเลย
903 ไปเน้นเลย
903เลย
นี่
เอารถไปใส่เลย
เอาปิกอัพไปใส่มา
โอ
ไปเน้นเอามาเลยเนี่ย
้
ไอ้เลขหกหลักจะพูดให้ฟังเลขหกหลักตาทำได้แต่ตาไม่บอกตาจะไปซื้อเอง
อ่าอ่าครับ เออ
ว้า <laughs> มีหกหลักด้วย
รางวัลที่หนึ่งอะนะ เอาอีกแล้วรางวัลที่หนึ่ง้
เอาอีกแล ว
ก็ FC ไม่สนใจจะติดบ่อยซื้อ6 หลักช่วยหน่อย
สามตัวมันเข้าก่อนแล้วเอาหกตัวยังไงนี่
นะ3 ตัวงวดเนี้ย
<laughs>
เดี๋ยวระยองที่จันที่ยาวอะนะครับก็ต้องอยู่
เออ โอ
เอาไอ้จำหนับไปเลยเพื่อน
้ สามตัวสามตัวใช่ไหม
นะ3 ตัวเนี้ย
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้หรอกคุยมากๆเลย
คุยมากๆเลย
เขาบอกว่ามัน2 งวดมันเพี้ยนมาแล้ว
ครับ
อืม
สังเกตดูถ้าติดให้เลขเยอะๆอะนะ
เออ คือไม่มั่นใจแล้ว
จับให้ดีไม่มั่นใจ
ไม่เข้าแล้ว
มันเข้า
เออ
แบบปืดๆอ่ะ
ทุลักทุเล
<laughs> เข้ามันไม่อยากเต็มใจเข้าอะนะ
เออแสดงว่างวดนี้ให้น้อยเลยใช่ไหมตา
เห็นไหมล่ะให้กี่ตัวละเอา
อื
หางเดียวตัวไหนนะตา
มหางเดียวตัวไหนตาหางเดียวเลย
903มันนะ
ฮะ
903
903
903
ถ้ากลับหัวก็เป็น603
ก็เขียนไว้แล้วไงเห็นไหม603ก็ได้903ก็ได้
อืม603ก็ได้ 903 ก็ได้
แต่ต้องเล่นทุกตัวนะ282ก็เอาเด้อมันออกวันจันทร์เหมือนกันเด้อ282อ่ะ
ครับ ไม่ให้พลาดเลยใช่ไหมตา
โอ้ย งวดที่แล้วแอง หัวออกวันเสาร์เสือกมาทำมันศุกร์โอ้ย
เราทำผิดวันเหรอ
มันผิดวันอีกแล้วก็บอกอยู่มันเพี้ยนก็บอกอยู่
ฮะ ก็ตาทำผิดวันใช่ไหม ถ้าเกิดเราทำถูกวันอย่างเงี้ย
มันจะเบ๊ะเลย
แล้วตาดูหรือยังงวดนี้
ได้ 852บวกกลับขึ้น856ทำไป852มันทำตัวเก่าไงตาไม่เลยไม่มั่นใจงวดที่แล้วอ่ะ
เออ ทำผิดวัน
ไม่ใช่ผิดวันนะทำมาแล้วแต่มันเข้าตัวเก่า852อ่ะ
852
มันจะออกเหรอ
มันออก865
856
856อืม
มันจะมาจาก2ขึ้นเป็น6เนี่ย6 ตรงกลาง
ครับ อ่า
เนี่ย
อ๋อตามสูตรเรามีอยู่
มี ดูไหมเรา
อืม
<laughs> มันผิด
ไหนไหนว่ายกให้ดูหน่อยตามันเป็นยังไง
อะโธ
มันยังคาใจอยู่เลย่นี่
มันคาดิก็ถึงไม่อยากจะแก้ตัวว่ะ
เออ มันเหมือนแก้ตัวไงตาเอามาดูหน่อยดีกว่า อืม
อยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว FC จะว่าเราแก้ตัวนะ
เขาก็หาว่าเราแก้ตัวด้วยล่ะ
แก้จริงๆละตา
ไม่รู้จะทำไงเว้ย ก็หวยออกวัน เสาร์
ครับ
แล้วก็ทำไปลง00 00วันศุกร์อยู่นั่นแหละ
เออไปเอาแต่จุนจูนเลย
อืม
ลูกศิษย์มันหัวเราะลูกศิษย์อะ
เออ
ถ้ามันเห็นมันจะหัวเราะเนี่ยตากู
เออ
หวยไม่ออกที่บอกคนอื่นไงหวยอะไรไม่ออก
ลูกศิษย์ตาถูกไหม
มันบอกตาบอกมันมี8 ปี 5มีตานะ
ครับ
เมื่อก่อนมันโทรศัพท์อยู่อ่ะ
856ใช่ไหมลูกศิษย์ได้เนี่ยโอ้ที่เขาเรียนสูตรกับตานะ
เขาถูกด้วยนะเขาถูกด้วย
อืม
เขาถูกเขาซื้อเขาซื้อไม่บอกใครนะเขาซื้อ
งวด งวดนี้ทำถูกงวดแล้วใช่ไหมตาไม่มี
วันเสาร์ออกวันอาทิตย์
โอ
เอ้ยวันเสาร์ออกวันจันทร์
้ ครับ
เนี่ยวันเสาร์ออกวันจันทร์ไอ้งวดวันเสาร์ออกวันจันทร์เนี่ยเลย909 903เนี่ย
อื
มั่นใจแล้ว
ม
ไอ้ตัวนั้นวัน วันอาทิตย์ออกวันจันทร์นั่นน่ะไอ้282
ครับ
เออ
เอาตายกให้ดูหน่อยครับตา
เอา
นี่แหละของแท้ใช่ไหมตาเนี่ย
มั่นใจแล้ว
เอาละโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ย
โค้งสุดท้าย
ฮะ
ตามั่นใจ
ระยองฮิจันจันฮิยาวนะเพื่อนผมที่อยู่ทางตะวันออกอ่ะเอาเลย เอาตามสบายใจ
อืม
เอา
แต่ถ้าจะให้ค่ากาแฟพ่อสิทธิ์ค่อยโทรหาเบิกทรัพย์เนาะ
หาแอดมินโทรหาแอดมินมา
ค่ะ
ครับ
แอดมินก็จะบอกให้
0928618214พ่อตารับไม่ไหวเนาะ
เป็นแนวทางนะครับหรือว่าดูเพื่อ
เนอ
เดี๋ยวจะรับสายช่วยกันนะคะ
ความบันเทิงนะ FC นะ
เออ
ครับผมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับของเบิกทรัพย์ครับ
เออนี่โทรศัพท์ใครเนี่ย เออโอเคเอาอย่าไปบังเอา
ครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะ FC นะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อืม
แนวทางก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะเข้าตัวไหนเนาะ
ใช่
งวดนี้ก็สัญจรนะฮะก็ลองพิจารณาดูเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
อืมอืม